ถนนสายบ้านดอนนะครับ มาปิดกั้นการจราจร
บริเวณสัญญาณไฟอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะครับ เส้นทางถนนสาย 101 น่านทุ่งช้าง รถทั้งขาขึ้นขาล่อง รถทั้งขาขึ้นขาล่องไม่สามารถสัญจรได้นะ
บ้านหนองแดง หมู่ 1 ตำบลเปือครับ น้ำเข้าบ้าน ตำรวจจิตอาสา สภ.เชียงกลาง ให้ความช่วยเหลือประชาชนครับ
นี่นะครับ ตี้ต้านได้ยินอยู่นี่เป๋นเสียงประชาสัมพันธ์จากสถานีตำรวจภูธรภูเพียงนะครับ ประมาณเตี้ยงนะครับ น้ำจะล้นตลิ่งนะครับ ขอให้ทุกท่านเตรียมความพร้อมเก็บสิ่งของขึ้นที่สูงนะครับ
ตอนนี้ตำรวจภูธรเชียงกลางนะครับ ให้ความช่วยเหลือประชาชน น้ำท่วม น้ำเข้าบ้านครับ
ขณะนี้ผมมาช่วยชาวบ้านนะที่ติดอยู่ที่บ้านเรือนนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดน่าน นำโดยท่านพลตำรวจตรีนเรศ กัลยานะ ท่านมีเมตตาจิตนะฮะ ได้นำน้ำและอาหารมาแจกจ่ายให้ชาวบ้านนะครับ ที่วัดไผ่เหลืองนะครับ วัดไผ่เหลืองหลังโรงเรียนราชานุบาลนะครับ
สวัสดีพี่น้องชาวน่านทุกท่านนะครับ บริเวณใจกลางเมืองน่าน 8 วันที่ผ่านมา ผ่านพ้นความยากลำบาก อยู่ที่นี้เป็นผู้ประสบภัยกันหมด
จังหวัดมาจากทั่วประเทศด้วยเช่นกัน
สายไหนเพื่อสะดวก
ของการฟื้นฟู จังหวัดน่านจึงได้ร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น